เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมก็ ผมบอกตรงๆเลยนะ คือผมรีวิว2รอบแล้ว ตัวนี้ด้วยชื่อแต่ประเด็นคือผมอ่าน skill แล้ว มันงงมากนะครับผมคือยอมรับว่ามันงงจริงๆมันไม่ใช่ไม่งงมันงงมากขนาดผมลองแปลด้วยตัวเองหรือใช้ Google Translate บ้างใช้พจนานุกรมนิดนึง ก็ งงอ่ะคือยอมรับว่างงมากขนาดของ คุณนนท์อ่ะที่ผมเอามาจาก Discord ผมยังอ่านแล้วยังงงเลยอันนี้ผมพูดตรงๆนะว่ายังอ่านแล้วยังงงแบบคือด้วยที่ว่าเขาแปลดีสุดแล้วนะเขาแปลดีจริงยอมรับนะครับผมคือผมต้องมานั่งแบบขอดูเลยคือขอเอามาลอกเลยคือหยิบมาดูเลยปกติจะแบบผมจะอ่านไว้ล่วงหน้าก่อนเนาะอันนี้คือผมหยิบมาดูเลยไม่ไหวแล้วตัวนี้มัน skill มันยุ่งยากจริงๆยอมรับ skill นี้แม่งยุ่งยากมากนะครับผมโอเคก็ตัวนี้มีพลังอยู่ที่ 7,030,000 speed 4 speed อยู่ที่ 2,000 นะครับผม 2,892 speed มัน ดูเหมือนแบบว่ามันดูเหมือนน้อยนะแต่ที่จริงอ่ะมันต้องน้อยอยู่แล้วล่ะเพราะถ้า speed เยอะตัวนี้แหละคือดาบสองคมเลยนะครับผมคือถามว่าทำไมถึงกล้าพูดว่าเป็นดาบสองคมเพราะ skill มันจะมีดังต่อไปนี้ก็คือทำ damage กายภาพนะผม580ต่อศัตรูที่อยู่ตรงหน้า ซึ่ง มันปกติแล้ว มันจะยังไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปกติมันจะตีแบบสุ่มบ้างตีแบบ ตัว Attack เยอะ Defense เยอะแต่เขาเนี้ยศัตรูตรงหน้าก็คือสมมติว่าผมเอาไว้ตรงช่อง3มั้งเดี๋ยวผมลองไปเล่นดูอีกทีนึงผมมาอ่านแล้วมาเจออย่างนี้คือผมจุ้งเลยนะปกติผมนึกว่ามันน่าจะแบบเอาวางตรงไหนก็ได้แต่ผมมาอ่านอีกทีเอาศัตรูไว้ตรงหน้า เฮ้ย มันก็เหมือนแบบเอาปืนจ่อหน้าเลยนะครับผมแต่ประเด็นมันตรงที่ว่าอะไรไหมผมก็คือ skill มันอ่านยากมากผมก็เกิดอีกหนึ่งครั้งก็คือถ้าเกิดศัตรูที่อยู่ตรงหน้าของเราติดเป้าหมายนะครับผม1ตัว 50% นะผมมีโอกาสลด เขาเรียกว่าลดความต้านทาน critical 40% นะครับผมและโอกาสติด sleep 2 turn ด้วยกันนะครับแล้วก็จะเหมือนแบบว่าเมื่อแบบว่าเราไปตี2 debuff นี่ครับผมย้ำว่า2เอฟเฟกจะต่อ1 debuff ซึ่งหมายความว่าล็อกกับลดความต้านทาน critical ก็คือ debuff เดียวกันถ้าเกิดเราไปตีมัน debuff หายทันทีนะครับผม ทำไมถึงบอกว่าถ้าเกิดเราไปตีมัน debuff หายทันทีคือตัวเนี้ยมันต้องเล่น turn หลังสุดเลยคือตัวเนี้ยมันต้องเล่น turn หลังแบบ turn หลังอ่ะ สมมุติว่า ผมเอาไม่ต้องหูอะเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกันจริงๆ เดี๋ยวผมจะเอาตัวแบบ base speed อะ น้อยสุดอะไปไว้ด้าน หลัง แล้วเอาตัวเนี้ยไว้ด้านหน้าแล้วให้เทียบกันเลย ว่ามันเล่นแบบมันเล่นต่างกันนะ มันไม่ใช่แบบเล่นแบบตัวเดียวกันด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคเลเวล2นะผมก็เปลี่ยนจาก 40 เป็น 70% เลเวล3ก็เปลี่ยนจาก8 580 เป็น 880%นะครับผม ตัวนี้แม่งเล่นยุ่งยากจริง ส่วน skill ที่2ของ Silver Weaver นะครับผมก็ทำ damage กายภาพ 480%ต่อศัตรูทุกต่อศัตรูอย่างน้อย 1 ตัวด้วยเช่นกันนะครับผมทำ damage สูงสุด 5 debuff ถ้าเกิดศัตรูติด debuff Action Hardening Act คือผมขอเรียกว่า Action Hardening คือ Action Hardening อ่ะ เดี๋ยวมันคืออะไร เดี๋ยวผมขอ search ก่อนนะผม ซึ่ง Action Hardening เหมือนแบบเป็นการ movement อะ มันคือ movement เหรอ แล้วมันจะ movement อะไรอะเอางงแล้วเนี่ย เดี๋ยวขออ่านต่อนะผม ถ้าเกิดไม่เข้า ถ้าเกิดแบบ ศัตรูติด debuff ก็ทำสูงสุดได้5เป้าหมายเนาะ ถ้าเกิดไม่ตรงเข้าเงื่อนไขจะกลายเป็นการโจมตีแบบ basic อ๋อ ก็ คือต้องติดเงื่อนไขด้วย ถ้าไม่ติดเงื่อนไขก็จะตีแบบ basic โอ้โห โคตรแย่นะ ส่วนเลเวล2นะผมเพิ่มติดสถานะ bleed 1 turn ก็คือเพิ่มสถานะติดเลือด ก็คือเสียเลือด1 turn ด้วยเช่นกันเนาะ เมื่อเริ่มต้น turn นะครับผมจะทำ damage 50%ต่อค่า ATK ของตัวของเราก็คือตัวของน้อง A นะครับผมทวนของ ชื่อมันก็อ่านยากแล้ว skill ก็ยังอ่านยากอ่านยากอีกนะครับผม skill ที่3นะครับผมเลเวล3ตัวเนี้ยตีการันตีคือการันตีติดฮิตแน่นอน ก็คือแบบว่าตีติดฮิตไม่มีโอกาสตี basic ส่วนเลเวล4นะผมเปลี่ยนจาก 480 เป็น 880 ก็บอกแล้ว แม่งยุ่งยาก คือตัวละครตัวนี้ผมบอกเลยว่ายุ่งยากมาก ยุ่งยากจริงๆ แม่ง โคตรยากเลยนะครับผม โอเค ต่อไป skill ที่3ของผม Hunter Intelligence Hunter Intelligence ก็คือเมื่อเริ่มต้น turn นะครับผม ถ้าเกิดมีศัตรูอย่างน้อย 1 ตัวติด buff กลุ่ม Action Hardening Speed จะบวก 15% และ Attack บวก 30%เป็นเวลา 1 turn ส่วนเลเวลที่2นะผม นอกจากเมื่อเริ่มต้น turn นะผม ถ้าไม่มีศัตรูติด debuff กลุ่มของ Action Hardening สามารถ สร้างโล่ได้นะผมให้เท่ากับพลังโจมตีของ500% อันเนี้ยมันควรมีนะ เนี่ยที่ผมบอกแล้วไง คือเปลี่ยนจาก debuff เป็นโล่มันยังโอเคกว่าตั้งเยอะเลย แล้ว คือไม่ใช่เปลี่ยนจาก debuff เป็นโล่หมายถึงเอา debuff พวก sleep พวก faint เอาออกอะแล้วเปลี่ยนเป็นโล่ มันจะดูโอเคกว่าตั้งเยอะ ไม่ก็ให้ติด bleed ไปเลย ไม่ก็ติด poison มันยังดูโอเคกว่าตั้งเยอะเลยนะครับผม ส่วนเลเวล3นะครับผมก็คือ speed จะเพิ่ม 30% พลังโจมตีจะเพิ่ม 60% โอเค จะพยายามเข้าใจนะตัวเนี้ยส่วนเลเวล4ของ Witch Hunter นักล่าแม่มด ก็ถ้าเกิดนางโจมตีปกตินะผมจะสร้าง damage 150% ต่อศัตรูแบบสุ่ม2ตัวเลเวล2นะผม 30% โอกาสติด sleep ต่อศัตรูติด sleep ทุกตัว เป็นเวลา1 turn โอ้ ก็คือ all target ก็คือเป้าหมายทุกตัวนะ 1-5 ทุกตัว1 turn แล้วสามารถล้างออกได้เมื่อโดนโจมตีอันนี้ไม่น่าโอเคทั้งที่คิดเลยนะผมเลเวล3เปลี่ยนจาก150เป็น200ก็ตัวนี้ มันยังไงอ่ะ มันปวดกระบาลนะเอาจริงๆคือมันปวดกระบาลนะใครว่าไม่ปวดกระบาลอ่ะคือมัน โอ้ย โอ้ยงงมากนะครับผมต่อไปมาเห็นมีคนบอกจะให้ผมมารีวิวอาวุธด้วยได้เดี๋ยวจะรีวิวอาวุธให้แล้วกันนะครับผมก็ อาวุธนะผมค่าพลังโจมตี 51,000 นะครับผมก็ผลจากโบนัสรวมก็ 64,000ให้สำหรับเท่านั้นนะผมเลเวล1นะผมเพิ่ม เขาเรียกว่า เพิ่มจากศัตรูจาก1ตัวก็คือศัตรูแถวหน้าจาก1ตัวเป็น2ตัวเลเวล2นะผมเพิ่มสถานะเสียเลือดเป็น2 turn ด้วยกันนะผมส่วนเลเวล3นะผมก็เปลี่ยนจาก damage นะครับผม880เป็น980ก็ ถามว่า มันโอเคไหมกับอาวุธนี้ คือมันก็ได้นะแต่ผมบอกเลยอาวุธมันได้แต่ตัวละครอ่ะมันไม่ได้นะครับผมคือถามว่าทำไมถึงพูดอย่างนี้คือมันบอกว่า ศัตรูที่อยู่แถวหน้า2ตัวก็คือศัตรูแถวหน้า2ตัวแล้วก็ด้วยที่ว่า bleed อ่ะมัน1 turn มันหายอยู่แล้วไงอันนี้มันเพิ่มเป็น2 turn ก็ถือว่าโอเคส่วนเลเวล3เพิ่ม damage ก็ใช้ได้นะครับผม มาก็ ถามว่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นจริงกันนะผมซึ่งแน่นอนผมทำไว้เรียบร้อยแล้วก็อยู่ใน Cave of Space Time นะครับผมก็แน่นอนว่าซื้อเอ้ยไม่ใช่ซื้อผมแลกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการจัดทีมก่อนแล้วกันซึ่งแน่นอนนางอะ speed เยอะสุด นางอะ speed แบบเยอะมากนะครับผม speed มันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปเช็คดูแล้วกัน ผมจะเล่นเอาเป็น speed แม่งต้องต่ำจริงๆอ่ะแม่งต้องต่ำเหี้ยๆเลย เอาเป็นฟอร์ติน่าผมจะจัดแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจัดแบบนี้เอารูเซล่า เอานี่ แล้วก็เอา คือไม่ต้องเน้นป้องกันนะ <laughs> ป้องกันแบบป้องกันจ๋าๆเลย เอาเป็นโอ้ยนาตาชาไม่เอา ผมเอาตัวอะไรดีอะ โอพีเลีย แล้วก็ผมเอา พีมาวิลล่าตัวนี้ speed น่าจะเด้งเยอะอยู่ โอเคมาลุยกันก็เดี๋ยวจะได้ดูกันชัดๆเลยศัตรูแถวหน้า ศัตรูแถวหน้า โอเค อันเนี้ยคือผมปรับแบบ นี่พอนางยิงปุ๊บก็นี่ครับผมจะติดสถานะเห็นไหมจะมีเข็มฉีดยาอยู่ติดสถานะ sleep แล้ว อันนี้คือผมปรับ speed แบบต่ำสุด เนี่ยคือด้วยที่ว่า ทำให้ speed ต่ำสุดอะถามว่าโอเคไหมมันโอเคนะไม่ใช่ว่าไม่โอเค ทำให้ speed อะต่ำสุดมันยังพอแบบไปวัดไปวาได้ด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคต่อไป turn ที่2ครับผม Silver Weaver ครับผมก็นางยิงทิ้งก็คือแบบเรามี Action Hardening ก็เหมือนแบบเป็น debuff อะแหละ โอเค ก็ตีครับผม ถามว่ารีวิวครั้งนี้แม่งก็ถือว่าหนักพอตัวเหมือนกันนะอันนี้คือผมให้นางอะ speed ถือว่าน่าจะอันนี้คือ น่าจะแบบ สูงสุดแล้วนะอันนี้คือสูงสุดแล้วเพราะว่า ตัวอื่นอะแบบ buff มันถือว่าต่ำอยู่นะ เดี๋ยวผมขอกดข้ามไปก่อนแล้วกันโอเค เอาเป็นอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้นางอยู่คนเดียวเลย เดี๋ยวให้นางอยู่คนเดียวเลยเดี๋ยวบางคนแบบเอ้ยให้นางอยู่คนเดียวเลยเหรอใช่เดี๋ยวจะให้นางอยู่คนเดียวดู ซึ่งพลังจะเดี๋ยวก่อนนางอยู่คนเดียวผมเอาแบบพวก buff ให้เพื่อนหน่อย ใส่วงใส่ buff หน่อยเฟเลีย โอเค3ตัว เราจะได้เห็นกัน เริ่มแรกเรา buff ก่อนครับผม อันนี้ผมให้speed ต่ำสุดแล้วนะ ยิงโอเค2เข็ม มีติดสถานะ1ตัว แล้วพอตีปุ๊บเห็นไหมคือเฟเลียไปตีตัวที่ขังกง ผลที่ตามมาก็คือ sleep มันจะเป็นผลไหมมันไม่เป็น เดี๋ยวผมดูถ้าโซติน่าตีคือแน่นอนมันไม่เป็นครับผม นี่แหละคือความชิบหายของจริง เมอร์ลิน buff ครับ turn 2แล้วอ๋อแสดงว่า speed โซทีน่าสูงอยู่ถ้า speed โซทีน่าต่ำอ่ะ มันจะไอ้นี่ครับผมมันจะตีได้ นี่นางใช้ผมโซทีน่าใช้ skill 1อันนี้จำได้อยู่ โอเค buff ครับ ก็ถือว่าเราได้เห็นแล้วมันล็อกแบบล็อกตรงๆเลยแต่เป็นไปได้อะอยากให้แบบมันอยู่ต่ำๆอะ speed ต้องต่ำหน่อยอะ ถ้า speed ต่ำอะมันเล่นได้แต่อันนี้คือผมเห็นไหมเฟนเลียไปตีแป๊บเดียวไอ้โซ่โกงหายเลย สรุปคือกูทำยังไม่ได้ทำ อ่ะเดี๋ยวอีกรอบนึงแล้วกันอันนี้คือผมจัดแบบให้อยู่ speed ถือว่าเยอะสุดแล้วนะ นี่ถือว่า speed ที่ผมจัดคือเยอะสุดเพราะว่าเมอร์ลินกับเฟเลียต่ำมาก เมอร์ลินอ่ะผม speed ผมใส่แบบก็ ระดับ7ระดับ8เองนะตัวอื่นผมระดับ9แล้วล่ะ เดี๋ยวเนี่ยผมก็ให้เนี่ยเมอร์ลินอ่ะผม buff แล้วใช่ป่ะพอ buff ปุ๊บ ยิง2แถวหน้าก็คือเพนเพต้ากับ เมอร์ลิน แล้วก็เฟนเลียพอเฟนเลียไปตีอีตัวที่มันขังกงปุ๊บก็นั่นแหละ อูความชิบหายวายวอดตีตัวขังกงไหมอ๋อไม่ตี ก็เท่ากับว่าเมอร์ลินจะติดอย่างนั้นอะ นานเลยก็ประมาณ2 turn อะ <laughs> แล้วคิดสภาพว่า2 turn นี่แม่งเหี้ยมากนะ2 turn นี่ถือว่าเหี้ยสุดๆแล้วนะ โอเคต่อไป Silver Weaver ครับยิง นี่ดับครับผม เฮ้ยก็คือนางจะยิงตัวที่แบบติด debuff ก่อน ผมสังเกตแล้วนางจะยิงตัวที่ติด debuff ก่อน ถ้าเกิดแบบไม่ยิงตัวที่แบบติด buff อะเอ้ยถ้าเกิดสมมุติว่านาง ยิงตัวที่ไม่มี debuff ของนางอะนางจะไม่ยิงอะสังเกตละ สังเกตได้ละมันต้องมี action hardening ตัวนี้ถึงจะทำงานโอ้ ก็เดี๋ยวผมขอลองจัดอีกแบบนึงแล้วกัน เดี๋ยวผมขอใช้ผลไม้ก่อน โคตรเป็นการรีวิวที่ถือว่าอันนี้น่าจะได้เห็นละเอียดแบบละเอียดละเอียดจัดๆแล้วอะเอาจริงๆ อันนี้คือผมจะจัดแบบทีมต่ำสุดแล้วกันผมเอาเป็นโซทีน่าโซทีน่าตัวนี้ก็ถือว่ามี action ของ sleep มาแทรกด้วยเป็น เมอร์ลิน แล้วก็ ขอเป็น ลูเซล่าแล้วเอ้ยลูซาก้าแล้วก็ ตัวนี้ลืมชื่อแล้วฟอร์ติน่าโอเคมา อันเนี้ย จำไม่ได้ว่าตัวไหน speed ต่ำสุด Snow Dream ครับผมโซทีน่าผมใส่ speed อยู่โอเคนางล็อก3ตัวละ ต้องจัดการก็คือแอมเลตกับโทปุนนะผม ยิงปึ้งเรียบร้อยติด debuff 2 turn แล้วก็ลูซาก้าตีเนี่ยคือด้วยที่ว่า เนี่ยคือเห็นไหมลูซาก้าไปตีอ่ะเหมือนแบบไอ้ตรงขังกงอ่ะหายเลยฉะนั้นน่ะเป็นไม่ได้ มึงคือการที่จะคุณจะเล่นตัวอย่างน้อยอ่ะ speed ต้องถือว่าต่ำที่สุดในทีมมันถึงจะเล่นได้นะครับผมโอเคอันนี้คือได้เห็นกับตาแล้วอันนี้คือเห็นกับตาแล้วนะ ผมปรับ speed 1นี่ถือว่าต่ำมากแล้วนะปกติผมจะเล่น speed 2กับ speed 4อ่ะSilver Weaver นะครับผมก็ล็อกขังกงไป โอเคก็ได้เห็นกับตาที่เรียบร้อยนะผมอันนี้คือกรณีที่ถือว่าการเล่นน่าจะเล่นแบบว่า ทำไงให้มันเล่นเล่นได้ก็คือนางต้องอยู่ speed ต่ำสุดอะมึงทำไงได้ให้มัน speed ต่ำสุดแล้วให้คน speed สูงสุดอะเล่นไปก่อน ตัวอย่างเลย ไม่ต้องตัวอย่าง แค่ฟอร์เรนอะ <laughs> ปิดฉากเอาจริงเดี๋ยวผมเอาฟอร์เรนก่อนอันเนี้ยฟอร์เรนเมอร์ลิน แล้วก็ผมเอาตัวแบบพวก buff แล้วกัน เอาพวก buff พวกเป็นโอลิเวียโอลิเวียแม่ง เอ้ยเดี๋ยวนะ โอลิเวียได้ปะเอ้ยโอลิเวีย buff โอลิเวียแล้วก็ผมเอาเป็นนี่นะผมพรีมาวิลล่า โอเคมา อันนี้คืออีกทีมนึงครับฟอร์เรนเปิดกับครับผมเพราะฟอร์เรน speed ถือว่าเยอะที่สุด buff ครับ แล้วก็ ตัวนี้เยอะสุดแสดงว่าอยู่ต่ำสุดโอเคอ่ะเดี๋ยวระหว่างนั้นเดี๋ยวผมจะข้ามไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจะได้เห็นกับภาพจะได้เห็นภาพอีกแบบกับตาเลยว่าทำไมถึงต้องให้อยู่หลังสุดนะครับผมโอเคผมซึ่งก็เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการปรับเปลี่ยนนะผมปรับเปลี่ยนเป็นโซทีน่าเนาะเปลี่ยนจากฟอร์เรนเนาะเพราะว่าผมไปลองเล่นแล้วน่าจะรีวิวยากอยู่นะครับผมก็เลยทำการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็ปรับเปลี่ยนเป็นโซทีน่าเนาะ ผมพยายามปรับให้มันอยู่ต่ำสุดแล้วโอเคโซทีน่าเปิดครับ ชึมโอเคล็อก3ตัวหน้าโอลิเวีย buff พีมาวิลล่าตีครับผมคราวนี้ จะ speed ช้าที่สุดนะครับผมโอเคใช้ skill ครับผมนี่ติดกงเห็นไหมแล้วฝ่ายตรงข้ามจะเล่นอ่ะถือว่าน้อยมากนะผม เนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นเลยโอเคยิงครับผมซิลเวอร์เรเวอร์ปัง เนี่ยคือวิธีการเล่นของนางมันจะมีอยู่แบบ มีอยู่2วิธีก็คือให้จัดการศัตรูแถวหน้า2ตัวหรือไม่ก็ทำให้ นางอ่ะอยู่ต่ำสุดนะครับผม แล้วสมมติว่าถ้าเกิดนางอ่ะอยู่ speed สูงสุดล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมอันนี้คือ speed เราเห็นแล้วนะ speed เมื่อนางต่ำสุดมันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิด speed นางสูงสุดล่ะ speed นางสูงสุดซึ่ง speed ของ มันอยู่ที่ 2,800 เนาะแล้วคือมันผมว่าตัวเนี้ยของมันน่าจะเอาของคอตี้มาเล่นเพราะว่าคอตี้อ่ะของมันก็ถือว่า speed ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเคซึ่งเอา speed ตัวที่ถือว่า ถ้าจะให้speed สูงสุดเหรอ เราก็ต้องเอาหาตัวละครที่ speed ต่ำสุดอะแล้วก็ใส่ damage นี่เอาเป็นนี่ครับผมอาร์มสตรอง speed ต่ำสุดละแล้วก็นาตาชาโอเคมา อันนี้เราจะได้เห็นกัน เมื่อ อยู่ในระดับ speed ที่ถือว่ามันเล่นได้นะผมโอเคโซติน่าเปิดครับ แล้วก็ คอตี้ยิงแล้วแม่งยิงอะไรแม่งยิงอาร์มต่อยิงครับผม ยิงปึ้ง โอเคดีแอนแตกแล้วพอยิงปุ๊บ เห็นไหม buff จะหายครับผม debuff ของฝ่ายตรงข้ามจะถือว่าหายถ้าเกิด มี speed สูงนางจะเล่นยากมาก อันเนี้ยเราได้เห็นกับตาแล้วผมว่า speed มันมีผลด้วยนะมันมีผลด้วย เวลา speed ต่ำนางจะเล่นได้แบบเห็นประสิทธิภาพได้ง่ายมาก แต่ถ้าเกิดนาง speed สูงยากที่จะได้เล่นนะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผม ก็ได้เห็นกับตาและ speed ต่ำเกิดยังไง speed สูงเกิดยังไง มันก็ถือว่าได้เห็นครบเครื่องแล้วกันนะครับผมอาวุธรีวิวก็ถามว่าอาวุธของนางมันดีไหม มันก็กลางๆนะ ผมให้กลางๆ แต่ไปปรับไอ้ตรงที่แบบว่า sleeve อะ <laughs> ไปปรับไอ้ตรงนั้นอะจะดีมากเลยนะครับผมเนี่ยเรื่องอาวุธอะ ผมว่าอาวุธอะถ้าจะให้มันโอเคกว่านี้แบบโอเคแบบมากๆเลยนะครับผมก็ไปปรับเปลี่ยนซะ ตัวมันก็ไม่เชิงว่าน่าเล่นอะ แต่ถ้าเกิดแบบ speed นางสูงๆเปลี่ยนจากไอ้บรีดอะเปลี่ยนจากบรีดหรือไอ้ตัวขังกงอะ มันจะดีมากเลยนะผม โอ้ รีวิวครั้งนี้ก็ถือว่าเหนื่อยพอตัวเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะครับผมโอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย